เราจะขอ ท้าทายท่านนายอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ
พลังวังเจ้า
อยู่รอด
พอเพียง พออยู่พอกิน มีความสุข มั่งคั่ง
เจ้ายั่งยืน เรารักวังเจ้า
Change for good เจ้า Change for good.
อำเภอวังเจ้า ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดตาก มีคำขวัญว่า ประตูสู่เมืองตาก หลายหลากวัฒนธรรม นำเศรษฐกิจข้าวโพดลำไย น้ำตกสวยใสโป่งเป้า คลองวังเจ้าอุทยาน สวยตระการผ้าทอ อำเภอวังเจ้า อำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ และสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง กระทรวงมหาดไทย ได้เสนอโครงการ ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแบบพุ่งเป้า ในระบบ ที พี แมป และผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนในระบบไทย คิว เอ็ม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จากผลการดำเนินงานโครงการ โดยทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงอำเภอวังเจ้า ได้บูรณาการแผนงาน กิจกรรมขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา ร่วมกับ เจ็ด ภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกพื้นที่ จนสามารถแก้ไขปัญหาทั้ง เจ็ด ด้านได้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีผลงานที่โดดเด่นดังนี้ หนึ่ง การ